แวะมาเบิ่งหนองหานละโอ้ยบ่มีเรือออกไป เจ้าก็สิเป็นจังไดเบิ่งหมายเด้อหนองหานเนี่ย โอ้พี่น้อง ปลาแหน มันเป็นปลาผือ จักน้ำเป็นจังใสจักอีใสบ่ใสน้ำก็ได้จักมีปลามีโตบ่ เอา คอยติดตาม รับชมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งภาพในน้ำกันเลยครับผม ครับผม ขึ้นจากน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้หมายน้ำก็บ่เลิกหรอกแต่ว่าสาลายนี่นะ หายิงน้ำช่องว่างเอาครับ วันนี้ก็โคตรหลายเลย แต่ต้องขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยน้ำเข้าเขต โอ้เสียดายสั้นบุกโต้ฮอดค่ำพูดละ เบิ่งหมายเด้อ หมายก็นี่แหละ ปลาไอ้ผือ ปลาจอก ปลาเหน โอ้ ถ้ามีเรือพี่น้อง ถ้ามีเรือออกไปพุ้นน่ะ ไปกลางๆ พุ้นน่ะ คัก ปลานิลโคตรหลายเลย หมีภูหลวงก็เลาะยิงแถวนี้แหละ ปลาผือ ปลาเหน มานี่ มานี่ อ้อมมานี่แหละ โอ้ เสียดาย น้ำเข้ากอง น้ำเข้าเขตพี่น้องเอ้ย ผลงานได้ 5 แต้ม เบิ่งผลงานเด้อ ผลงาน ปลานิลก็ไซส์งามอยู่ครับผม โอ้ ปลานิล ผลงานก็ได้ 5 แต้ม แต้มสวยๆ พอได้ลั่นไกพี่น้องเอ้ย เอา ส่ำนี้ล่ะ ติดตามให้ไกลไปยาวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจ เอา คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม